สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูกันต่อเนาะเกี่ยวกับเรื่องของอนุพันธ์ของฟังก์ชันประกอบคำว่าฟังก์ชันประกอบคืออะไร ฟังก์ชันประกอบในที่นี้ครับทบทวนก่อน สมมติว่าครูให้ฟังก์ชันมาว่า f(x) หน้าตาแบบนี้ gx หน้าตาเป็น 2x บวก3ครูบอกแล้วว่าฟังก์ชันมันเหมือนโรงงานอุตสาหกรรม ฟังก์ชันมันเหมือนโรงงานอุตสาหกรรม แสดงว่าตอนนี้ครับ เรามีโรงงานอุตสาหกรรมโรงงานที่ 1 ชื่อว่าโรงงาน F ครูก็วาดรูปโรงงานอุตสาหกรรมโรงงาน F โอเค โรงงานนี้ชื่อว่าโรงงาน F ครับ โดยบอกว่าใส่อะไรเข้าไป ใส่อะไรเข้าไปเดี๋ยวนะขอเปลี่ยนสีเรียบร้อยครับ ใส่อะไรเข้าไปก็ช่าง เขาจะเอาสิ่งที่เราใส่เข้ามานะครับ ยกกำลังสองแล้วก็ปล่อยออกนะครับ ขณะเดียวกันโรงงานอีกโรงงานหนึ่งชื่อว่าโรงงาน G โรงงาน G ในที่นี้กระบวนการที่อยู่ในโรงงาน G ก็คือบอกว่าใส่อะไรเข้าไป กระบวนการในโรงงานก็คือเอาสิ่งที่ใส่เข้ามานั้น คูณ 2 แล้วบวก 3 แล้วก็ปล่อยออกมา โรงงานสีแดงชื่อว่าโรงงาน G ครับพอได้แบบนี้เสร็จเราทวนกันก่อนเนาะของคำว่าฟังก์ชันประกอบ ตัวนี้อ่านว่าอะไร ตอบนะครับ ตอบนะ ถ้านักเรียนตอบวิดีโอ นักเรียนจะสามารถรู้เรื่องได้ แต่ถ้าเกิดนักเรียนดูเฉยๆ นั่งเออเออนั่งเออเออน้ำลายไหล ยังไงก็ไม่รู้เรื่องนะครับ อันนี้อ่านว่าอ่านของครูครับ F ไม่ได้อ่านว่า fog นะลูก อ่านว่า F O G T X โอเคไหมครับ อีกรอบ อันนี้อ่านว่าอะไรครับ ขยับปากครับ ใครไม่ขยับปากขอให้ขนจักแร้แตกตาย F O G T X โอเคนะครับ F O G T X ถ้าอ่านถูกตัวต่อไปอ่านครับ พร้อม 1 2 อ่าน ถูกต้องครับ ต่อไปครับ F O F T X โอเคไหมครับ ตัวนี้อ่านว่า G O G T X ความหมายของแต่ละตัวในที่นี้คืออะไรนะครับ F O G นั้นถ้าเราเขียนเป็นสัญลักษณ์มันคือแบบนี้ครับ F เฮ้ย แบบนี้คืออะไรอ่ะนะครับครูจะบอกว่าให้อ่านมองเหมือนว่า F มันโอบกับ G ไว้ แสดงว่าใครอยู่ในโลก G ใช่ไหมนะครับ มันคือ G แสดงว่าเราต้องคิดที่โรงงาน G ก่อน คิดโรงงาน G เสร็จเรียบร้อยครับ เอาผลิตภัณฑ์ที่ได้ เอาผลิตภัณฑ์ที่ได้จากโรงงาน G นะครับ มาใส่ต่อที่โรงงาน F โอเคไหมอ่ะถ้าโอเคครูขอเลื่อนนะครับ gx คืออะไร gx ของเราตอนนี้ครับ ถ้าเราใส่ x เข้าไป สิ่งที่เราได้ออกมาก็คือ 2x บวก3ทันไหมครับ โอเคนะ 2x บวก3 มองภาพทันใช่ไหมครับ อันนี้ครูใส่ x เข้าไปในโรงงาน g ใส่เข้าไปปุ๊บ ได้ 2x บวก3ออกมา พอได้ 2x บวก3ออกมา เอา 2x บวก3ใส่ต่อเข้าไปในโรงงาน f ครับ แสดงว่าสิ่งที่อยู่ตรงนี้ก็คือ 2x บวก3ทั้งหมดกำลัง2แล้วก็ถูกปล่อยออกใช่ไหมลูก ดังนั้นครูก็จะเขียนได้เป็น 2x บวก3ทั้งหมดกำลัง2โอเคไหม ถ้าอยากรู้ว่าได้เท่าไหร่ก็กระจายเอา โอเคนะ ต่อนะครับ ต่อไป อันนี้อ่านว่าอะไรนะครับ ตัวนี้อ่านว่า F G O F ที่ x G O F คุณครูบอกแล้วว่าให้มองเหมือนว่า G มันกำลังโอบ F ไว้ แสดงว่าเวลาที่หนูคิดครับ หนูก็ต้องคิดที่โรงงาน F ก่อน ใช่ไหมครับ คิดที่โรงงาน F ก่อน แล้วเอาสิ่งที่ได้จากโรงงาน F ไปต่อในโรงงาน G ภาพของเราก็จะเปลี่ยนครับ คิดที่โรงงาน F ก่อน แล้วเอาสิ่งที่ได้จากโรงงาน F ไปต่อที่โรงงาน G เอาโรงงาน F ขึ้นบนใช่ไหมครับ เอาโรงงาน G มารับอุปกรณ์ต่อแบบนี้นะครับ พอได้ออกมาเป็นแบบนี้เสร็จครูขอลบก่อนนะครับเริ่มใส่ เราเอาอะไรใส่เข้าไป เราเอา x ใส่เข้าไป ผ่านโรงงาน F สิ่งที่เราได้ตอนนี้คืออะไรครับ ผ่านโรงงาน F สิ่งที่เราได้ก็คือ x กำลังสองถูกปะนะครับ อันนี้ก็คือ f ที่ x นั่นเอง ดังนั้นครูก็เขียนแทนตรงนี้ได้ครับว่ามันคือ g ของ x กำลังสอง แสดงว่าเราเอา x กำลังสองใส่เข้าไปในโรงงาน g ครับ ใส่เข้าไปในโรงงาน G เขียนสิครับว่าผลลัพธ์ได้อะไร นับ1ถึง5 1 2 3 4 5เห็นนะ ตรงกันนะครับ ได้ 2x กำลังสองบวก3ทันไหมครับ โอเค ถ้าโอเคเรียบร้อย ต่อไปครับ ต่อไปครับ อันนี้อ่านว่าอะไรครับ F O F ที่ x F O F ที่ x หมายถึงว่าใครโอบใครลูก F O F ที่ x นะครับ แสดงว่าผลลัพธ์ที่ได้จากผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็คือ มันเหมือนวนสองรอบอ่ะ มันเหมือนวนสองรอบ ดังนั้นตอนนี้เรายังไม่ได้ใช้โรงงาน G ขอย้ายโรงงาน G มาเก็บไว้ที่ป่าช้าสาธารณกุศลซะก่อนนะครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นขอ Copy โรงงาน F เพิ่มอีกครั้งหนึ่ง มาแล้วครับ นี่เรียบร้อย ทันไหม อ่ะดูภาพ ดูภาพ เอาโรงงาน F มาซ้อนกับโรงงาน F เพราะฉะนั้นเราใส่อะไรเข้าไปในโรงงาน F ใส่ x ครับ ใส่ x ครับ ตัวนี้ทันเนาะ ใส่ x เข้าไป เอามายกกำลังสองสิ่งที่ได้ออกมาคือ ผ่านกระบวนการปึ๊บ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 ได้ x กำลังสองทันปะครับ นะครับ ได้ x กำลังสองอันนี้คือ f(x) ละ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ f ของ x กำลังสอง จากนั้นเราเอา x กำลังสองใส่ต่อเข้าไปในโรงงาน f อีกรอบครับ คือครูเขียนเป็น2โรงงานอุตสาหกรรม2โรงงานอุตสาหกรรมเพื่อให้หนูมองเห็นภาพชัดเนาะจริงๆบางคนเก่งแล้วก็เอามาวนใส่อีกรอบเลยตอนนี้หนูต้องใส่ x กำลังสองเข้าไป นะครับ อ่ะพอใส่เข้ามาแสดงว่าตรงนี้ถูกแทนด้วย x กำลังสองแล้วทั้งหมดเนี่ยกำลังสองอีกรอบใช่ปะ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องได้ x ยกกำลังสี่ โอเคไหมครับ ทำได้ไหม ได้อยู่เนาะอ่ะถ้าได้ ตัวต่อไปครับอันนี้เขียนว่าอะไรลูก G O G โอเคนะ อ่ะนี่คือโรงงาน G สีแดง นะครับโรงงาน G ขอ copy โรงงาน G อีกรอบหนึ่ง เริ่มครับ เอาอะไรใส่เข้าไปในโรงงาน G เอา x ใส่เข้าไป ใส่ x เข้าไปในโรงงาน G พอใส่ x เข้าไปตรงนี้ก็ถูกแทนด้วย ใส่ปุ๊บกระบวนการคือ2ใส่ x ตรงนี้ใช่ไหมครับ พอ x ใส่ x ก็จะมาโผล่ตรงนี้เอามาคูณ2แล้วบวก3ปล่อยออกปล่อยอะไรออกมาครับ ปล่อย 2x บวก3ออกมา จากนั้นครับ 2x บวก3มองเหมือนเป็น1ก้อนถูกเอามาใส่ที่นี่ พอถูกเอามาใส่ที่นี่ครับ ค่อยๆเขียนนะ g ของ อันนี้ก็คือ gx ใช่ไหมครับ มันก็คือ 2x บวก3พอได้ออกมาแบบนี้เอาไปใส่ในโรงงาน G อีกรอบ นะครับพอใส่ในโรงงาน G อีกรอบมันก็จะได้แสดงว่าตัวนี้ครับ ถูกเอามาแทนค่าที่นี่ละ ได้ออกมากลายเป็นอะไรลูก2คูณอยู่กับ 2x บวก3แล้วบวก3โอเคไหมตรงนี้ครับ นะครับ ก้อนนี้ถูกเอามาใส่ ก้อนนี้ถูกมาอยู่ที่นี่แล้วครับ พอแทนค่าเข้าไปครับ ได้ออกมากลายเป็น 4x บวก 6 บวก 3 เพราะฉะนั้นคำตอบสุดท้ายก็เราเลยได้อะไรครับ 4x บวก 9 ถูกต้องครับ โอเคไหม อันนี้คือการทบทวนเรื่องของฟังก์ชันประกอบ นะครับ ก็คือเป็นการพูดเหมือนว่าเอาโรงงานอุตสาหกรรมมาซ้อนกับโรงงานอุตสาหกรรมเรา ผ่านนะครูผ่านนะ พอเรารู้จักเรื่องของฟังก์ชันประกอบเสร็จ ในกรณีที่มันเกิดฟังก์ชันประกอบแบบนี้ครับ เวลาเราหาอนุพันธ์ เราจะเรียกมันว่ากฎลูกโซ่ตัวนี้นะครับ เราเรียกมันว่ากฎลูกโซ่ กฎลูกโซ่คืออะไร กฎลูกโซ่ก็คือถ้าเรามีฟังก์ชันที่อยู่ในรูปของลูกโซ่แบบนี้ นะครับ